สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 10 มกราคม 2564 แล้วนะครับขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลภาคการเกษตรนะครับในเรื่องของที่หลายท่านติดตามในเรื่องของเงินเยียวยาจากก่อนหน้านี้นะครับมีการประชุมของครม.นะครับสั่งให้ทุกหน่วยงานนะครับหนึ่งในนั้นก็คือภาคการเกษตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่ามีความคืบหน้าอย่างไรครับในเรื่องของการเยียวยาช่วงของโควิดนี้นะครับ ถ้าใครจำได้เนาะมันจะมีการเยียวยาภาคการเกษตรซึ่งเป็นโครงการที่โอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้นะก็มีการรายงานจากช่องเราเนี่ยนะครับสอนวิธีการการเยียวยาอย่างละเอียดเหมือนกันผ่านเว็บไซต์ภาคการเกษตรนะครับซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีรายละเอียดอะไรนะครับความคืบหน้าล่าสุดครับขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับวันที่ 11 มกราคมครับอัปเดตทะเบียนจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรอบ 2 ลุ้นเงินเยียวยาครับซึ่งวันที่ 11 มกราคมคือวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งจะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีการประชุมน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันว่านะฮะมีแนวโน้มอย่างไรในส่วนของภาคการเกษตรนะครับ เยียวยาเกษตรกรรอบ 2 ครับคือบิ๊กสสกครับนัดประมวลผลอัปเดต7ทะเบียนเกษตรกรครับ 11 มกราคมสรุปตัวเลขแน่ชัดครับมีจำนวนเกษตรกรเท่าไหร่ เร่งปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับผมนี่เป็นข้อมูลนะฮะจั่วไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ความคืบหน้าครับเยียวยาเกษตรกรรอบ 2 สืบเนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมครม.เมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมามอบหมายให้นายสุพัฒน์พงษ์ครับพันมีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจและกระทรวงการคลัง ดูแลผลกระทบที่เกิดขึ้นครับผมใน 2 เดือนนี้ ในส่วนของกระทรวงเกษตรนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้เตรียมความพร้อมครับเพื่อความรวดเร็วนะทันทีที่มีความชัดเจนรัฐบาลจะเยียวยาอย่างไรนะครับ นายฉันทานนท์วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร นายทะเบียนการเกษตรและโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยกับฐานเศรษฐกิจว่านะครับทางสสก.ครับได้เชิญ 7 หน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร เข้ามาร่วมประชุมหารือครับเพื่อขอข้อมูลในการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรครับกรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์กรมหม่อนไหมกรมยางแห่งประเทศไทย กรมประมงครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลและกรมสรรพสามิตเป็นต้น จากฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะฮะซึ่งหากรัฐบาลมีนโยบาย ที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ก็จะได้มีข้อมูลครับผมทะเบียนเกษตรกรสามารถยื่นได้ทันทีเรียกว่าทำไว้ก่อนหน้านะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมของกลุ่มภาคการเกษตร7หน่วยงานที่ต้องบอกว่าดูแลภาคการเกษตรของ7กลุ่มการเกษตรที่สำคัญนะครับก็ไม่ธรรมดานะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเนื่องจากถ้าเราทำการเตรียมข้อมูลไว้เร็วเนี่ยนะครับเวลาเราชัดเจนมันก็จะได้เขาเรียกมีข้อมูลเพียงพอรวมไปถึงนะครับจะไม่ได้ตกหล่นอย่างที่ว่านะจะไม่ได้ทิ้งเกษตรกรไว้ข้างหลังอย่างที่แบ่งปันไปนะครับ เมื่อได้รับข้อมูลครับผม7ทะเบียนทั้งหมดแล้วคาดว่าจะนำมาประเมินผลนะครับให้เร็วนะครับแล้วก็ให้แล้วเสร็จนะภายในวันที่ 11 มกราคม 63 นั่นคือวันอังคารครับเพื่อที่จะทราบความชัดเจนว่าปัจจุบัน มีฐานตัวเลขการขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะหรือจากเดิมที่ก่อนหน้าที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรถูกไหมถ้าใครจำได้นะอะไรที่น่าสนใจแล้วก็โอ้โหมีขั้นมีตอนพอสมควรนะ ยังไงก็ภาคการเกษตรนะครับนะดูเข้าไปที่ช่องเราท่านไปดูในเรื่องของการเยียวยาเกษตรกรนะเราทำรายละเอียดนะครับขั้นตอนไว้นะฮะค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะท่านสามารถศึกษาไปพลางๆก่อนนะอันนี้คือชี้นะฮะแนวทางของการเยียวยาแล้วกันเนาะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็มีไม่กี่วิธีนะในการเยียวยาที่จะได้รับเพราะฉะนั้นนะในเรื่องของภาคการเกษตรท่านก็ดูนะครับขั้นตอนและวิธีการไปพลางๆก่อนนะครับ ต้องบอกว่ารอบที่1ครับได้ส่งรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นะครับให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ดำเนินการโอนเงินครับผมเข้าบัญชีของเกษตรกรนะครับอันนี้คือเป็นก่อนหน้านู้นนะที่มีการเยียวยารายละ 5,000 บาทถ้าใครจำได้ นะครับก็เป็น 5,000 บาทต่อเดือนใช่ไหมครับเป็นระยะเวลาคือ3เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมครับผมถึงเดือนกรกฎาคม 63นะครับรวมแล้วเนี่ยต่อคนที่ได้รับเงินครับผมก็คือ 15,000 บาท ผลการดำเนินการครับผมที่ช่วยเหลือเกษตรกรรวม 7,565,880 รายนะนั่นคือรอบที่ 1 ของการเยียวยาภาคการเกษตรนะครับของปี 63 ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาเนาะนะครับดังนั้นครับประเมินตัวเลขไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับอันนี้คือข้อมูลล่าสุดนะระยะเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งปีเนี่ยนะครับเมื่อได้รับตัวเลขชัดเจนแล้วจะส่งให้ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป รอว่าหากรัฐบาลมีนโยบาย หรือมีมาตรการอะไรออกมาสำหรับเกษตรกรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีฐานข้อมูลของเกษตรกรนะครับ พร้อมนะแล้วก็จะตอบสนองนโยบายในมาตรการต่างๆที่จะออกมาสำหรับภาคการเกษตรอันหนึ่งครับผมการเยียวยาเกษตรกรรอบแรกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้เชิญชวนเกษตรกรเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับซึ่งเดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านสามารถที่จะมาตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับได้ที่นะครับเว็บไซต์นี้รวมไปถึงแอปพลิเคชันนะฮะเกษตรกรดิจิทัลนะครับหรือเว็บไซต์นะครับเหมือนกันสามารถตรวจสอบรับสิทธิ์เงินเยียวยาภาคการเกษตรได้เหมือนกันนะครับการตรวจสอบนะครับสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยานะครับผมท่านสามารถที่จะเข้าลิงก์นะครับ www.เยียวยาเกษตรกร .com นะฮะเพื่อเช็คสถานะการโอนเงินและใส่บัญชีเงินฝากธนาคารอื่นๆสำหรับผู้ที่ไม่มีบัญชีธกส.ครับผมหรือเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์นะฮะการรับเงินเยียวยาได้จากหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนจากต้นสังกัดนะครับที่เกษตรกรแต่ละนะมันมีแต่ละกลุ่มแล้วกันเนาะไปขึ้นทะเบียนนะครับได้ที่หน่วยงานด้านพืชนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือยางพาราได้แก่ครับผมการยางแห่งประเทศไทยหรือกรมประมงครับหรือกรมปศุสัตว์หากไม่พบข้อมูลนะครับให้เกษตรกรสามารถนะครับโทรศัพท์สอบถามหรือเดินทางไปอุทธรณ์ด้วยตัวเองได้ที่ทำการทั้ง8แห่งนะครับซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะมีสำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัดนะครับ2ครับสำนักงานประมงอำเภอและจังหวัดครับ3สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด4สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้าน5ครับเขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย 1-8 และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ 1-4 ครับ6ครับสำนักงานสรรพสามิตจังหวัดและ7ครับการยางแห่งประเทศไทยวงเล็บจังหวัดหรือสาขาก็ได้นะครับทั้งนี้เกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทจะต้องไม่เป็นข้าราชการข้าราชการบำนาญและไม่ใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือเกษตรกรที่มีประกันสังคมครับดังนั้นเยียวยาเกษตรกรในรอบที่2หากรัฐบาลมีมาตรการเยียวยาเกษตรกร จะเปลี่ยนนะฮะแอปพลิเคชันที่ใช้ตรวจสอบหรือไม่หรือจะใช้ของเดิมครับผมต้องติดตามกันต่อไปนะเอาละนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่อัปเดตนะครับให้กับทางด้านของกลุ่มการเกษตรภาคการเกษตรได้รับทราบว่ารอบ2นี้นะครับจะมีการนะมีมาตรการเยียวยาภาคการเกษตรกรอย่างไรนะครับผมเหมือนกับนะฮะการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาทหรือไม่ อันนี้ต้องมาเดี๋ยวติดตามกันนะวันพรุ่งนี้ครับผมอย่างที่แจ้งไปให้รับทราบก็คือว่ากลุ่มการเกษตรนะครับจะต้องประชุมกันแล้วก็สรุปตัวเลขว่าล่าสุดปัจจุบันนี้นะครับคือมกราคม64เนี่ยในกลุ่มการเกษตรนะครับทั้งเขาเรียกว่า7กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมีจำนวนตัวเลขปรับเปลี่ยนนะครับหรืออัปเดตได้อย่างไรแนะนำให้กับกลุ่มภาคการเกษตรนะครับผมถ้าใครตรวจสอบแล้วท่านยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกลุ่มการเกษตรท่านสามารถที่จะขึ้นนะครับทะเบียนกลุ่มการเกษตรนั้นให้เรียบร้อยเพื่อจะมีการนะครับมีรายชื่อของท่านในการยื่นเสนอนะครับต่อนะทีมงานครม.ซึ่งจะมีการประชุมวันที่ 11นะครับมกราคมคือวันอังคารนี้นะครับเดี๋ยวดูข้อสรุปกันนะครับซึ่งก็มีความเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับขออนุญาตแบ่งปันข้อมูลนะครับส่วนใครที่อยากจะศึกษาวิธีการโครงการเยียวยาภาคการเกษตรรอบที่1ท่านสามารถเข้าไปในช่องเรานะครับซึ่งเดี๋ยวผมเอาลิงก์นะครับเขาเรียกว่าเฉพาะในเรื่องของการเยียวยาภาคการเกษตรเนี่ยเอามาใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยท่านสามารถที่จะเข้าดูไล่เลียงได้เลยว่าเฮ้ยมันมีวิธีการขั้นตอนอย่างละเอียดทำกันอย่างไรเอาศึกษากันไปพลางๆก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับส่วนจะเป็นการเยียวยารูปแบบไหนอย่างไรติดตามกันนะครับผมวันพรุ่งนี้และวันอังคารจะนำข้อมูลนะครับส่งมาให้ท่านได้อัปเดตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ที่ท่านพึงจะได้รับนะครับยังไงสำคัญกว่านั้นคือตรวจสอบก่อนว่าท่านขึ้นทะเบียนครับกับ7กลุ่มภาคการเกษตรของท่านเรียบร้อยหรือยังอันนี้สำคัญกว่านะครับเนื่องจากพอจะมีรายชื่อกับเขาได้ลุ้นกับเขาบ้างก็เป็นกำลังใจให้นะครับในกลุ่มของเกษตรกรนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะครับในเรื่องของเงินเยียวยาภาคการเกษตรที่มีนโยบายจากทางด้านของครม.หรือรัฐมนตรีนะครับล่าสุดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับยังไงติชมกันก็พิมพ์มาใต้คลิปได้นะครับเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลกันและจะได้ทวนสอบว่าท่านเข้าใจอย่างไรบ้างนะครับอย่าลืมสำคัญเดี๋ยวมีลิงก์นะครับเขาเรียกว่าเกี่ยวกับนะมาตรการเยียวยาภาคการเกษตรหรือการเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทนะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้ท่านไล่เลียงและศึกษาเอาไว้พลางๆก่อนนะครับเพื่อจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็ทวนเนาะเขาเรียกความรู้เดิมนะครับเมื่อจะได้เปิดหรือจะมีในเรื่องของรอบ2ลักษณะใกล้เคียงอย่างเดิมท่านก็จะได้ไม่พลาดและก็จะได้ง่ายมากขึ้นนะครับท่านยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆกลุ่มภาคการเกษตรเลยนะครับเดี๋ยวข้างหน้าครับผมในกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มการเกษตรเดี๋ยวช่องเราจะหาข้อมูลนะครับอัปเดตให้ว่าความคืบหน้าการเยียวยาจากนโยบายของภาครัฐนะจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับโครงการเราไม่ทิ้งกันเป็นแบบไหนท่านสามารถเข้ามาดูนะฮะในส่วนของคลิปที่ช่องของเราที่ทำไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยทีเดียวนะครับก็มาเรียนรู้ไปพลางๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวมีการอัปเดตอย่างไรคืบหน้าแบบไหนเยียวยาอย่างไร นะครับผมติดตามกันที่ช่องเรานี้ได้แน่นอนครับเดี๋ยวเกาะติดให้กับทุกๆนะท่านได้รับทราบข้อมูลเลยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ผ่านมือถือของท่านครับเพื่อจะได้รับความรู้แล้วก็ความรวดเร็วในการรับข่าวสารแบบนี้นะครับผมช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ